หลงหลินทุเรียนติดเกาะทำไมถึงต้องลงทุนนั่งเรือไปกินไกลกันจนถึงบ้านห้วยต้าจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วทั้งหมู่บ้านมันจะมีดีกันอยู่แค่ทุเรียนหรือยังไง วันนี้เราจะพาไปค้นหาคำตอบในแบบฉบับของ Level Up Thailand เริ่มต้นง่ายๆกับการค้นหาเส้นทางโดย Google แล้วก็ได้ผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้ อ้าว ทำไมไม่มีเส้นทาง อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่านี่คือทุเรียนติดเกาะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางถ้าอยากจะเข้าไปในหมู่บ้านต้องใช้ความสามารถกันเล็กน้อย ย้อนกลับไปที่ Google Map ไปหาท่าเรือที่ใกล้ที่สุดนั่นคือท่าเรือหมู่บ้านนางพญาแล้วก็โหลดแผนที่เข้ามาฟับเข้ามาครับ อันนี้คือแผนที่ในจินตนาการที่สร้างขึ้นมาเองด้วยการเชื่อมเส้นทางท้ายหมู่บ้านกับหมู่บ้าน แต่ส่วนเส้นทางจริงนั้นต้องไปหาความจริงกันอีกทีว่ามันเป็นยังไง ได้เส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านมาระยะทางไม่ถึง สิบ กิโลเมตร แบบนี้บอกเลย ทางดีมีเซเว่นแน่นอน หลังจากนั้นหา contact กับคนในหมู่บ้านเจรจาแบ่งบ้านพักหนึ่งหลังสำหรับ เจ็ด คน สาม วัน สอง คืน อ้อแล้วอย่าลืมสั่งทุเรียนไว้ด้วย เวลาเดินทางไปถึงจะได้มีทุเรียนพร้อมเสิร์ฟในทันที จะเอากี่ลูกกี่โลก็ว่ากันไป plan กันไว้คร่าวๆหนึ่งสัปดาห์จากสมาชิก เจ็ด คนเหลือแค่ สี่ ถามว่าไปไหมไปแน่นอนเพราะทุเรียนสุกและความสนุกไม่เคยรอใคร เดินทางมาถึงบ้านนางพญามานั่งรอเรือสักพัก ลุงใจดีเดินเอาทุเรียนมาเสิร์ฟ โอ้โหบอกเลยคนอุตรดิตถ์น้ำใจเหลือเฟือ
เราอยู่ท่าเรือบ้านนางพญาครับ เป็นท่าเรือที่ จะไปห้วยต้า ท่าเรือสุดท้ายใกล้ที่สุด ห่างจากห้วยต้าประมาณ สิบ กิโลเมตร แล้วก็นั่งเรือไปใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที ไม่ใช่ท่าเรือที่ทุเรียนมาขึ้นนะครับ ตรงนี้ ท่าเรือชาวบ้านไว้สำหรับเดินทางเข้าหมู่บ้านห้วยต้าครับ
ดวงเฮงขนาดไหนก็ลองคิดเอาส่งฝ่ายเสบียงเสร็จเดินทางมาเจอรองนายกอบตบ้านนางพญา พี่เขาบอกไอ้น้องข้างหน้าทางดีมีเซเว่นแน่นอน
เราจะเห็นพวกสวนที่เป็นยางพาราแต่ที่นี่ คือเป็นหุบเขาทุเรียน เนี่ยต้นทุเรียนเป็นหุบเขาเลย แล้วหน้าบ้านตามหน้าบ้านนี่มี ทุเรียนทุกบ้านนะครับ คืออย่างน้อยๆต้องมีสักต้นหนึ่งครับน่าจะเป็นบ้านคน นี่เพิ่งได้ครึ่งเนินนี่แขนตึงแล้วอะ <laughs> ไม่ได้วอร์มเลยมาถึงก็ ดันเลยครับพอเราเลยป้ายอุทยานสีเขียวๆมานะครับมันจะมาเจอแยกซ้ายขวาอีกทีหนึ่ง นี่ขนาดหลงนะหลงเข้ามายังเจอวิวสวยๆแบบนี้เลย ว้าวอ่ะถ้าเจอบ้านหลังนี้คือหลงนะครับให้เลี้ยวซ้าย เอาละเฮียเล้งแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว เยโดถ้าสองห้าศูนย์ทำไม่ได้นะครับตรงนี้ปั่นน่าดูเลยเนี่ย สบายแล้ว มีคนช่วยแล้วมีคนช่วยเราแล้วสบายแล้ว <laughs> รอดไปหนึ่งแล้ว เฮียตรงนี้เหยียบเอาเลย อ่าเฮียเล้งให้ผู้อาวุโสเป็นประธานเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยว หนุ่มๆค่อยทีหลัง เนี่ยนะครับพอฟันเสร็จเข้ามาเราก็จะมาเจอท่อนนี้สุดท้ายเราก็ต้องใช้เลื่อยอยู่ดี ได้ช่องทางแล้วครับ ฟันกันสิบกว่านาทีสรุปว่าไม้ไม่ต้องเลื่อยใช้เลี่ยงเอาไป
สู้ๆใจดีๆเดี๋ยวได้กินทุเรียน
พ้นเนินชุดแรกแล้ว เพราะเนี่ยทั้งเอ่อขึ้นมาตลอดแล้วก็ติดอยู่สักประมาณสองเนิน ที่แบบต้องแก้ปัญหาจริงๆจังๆไม่ถึงกับเละแต่ว่ามันลื่นเป็นเขาเรียกหนังหมูเนาะ มันพร้อมจะล้มอ่ะ ถ้าไม่มี skill ทางลื่นนะบอกเลยว่าอย่ามาครับ เหนื่อยแน่นอน ชุดที่สองแล้วได้จะฟันหนึ่งหกโมงเย็นมั้ง ท่องเที่ยวเชิงชิบหาย ทำไมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย นี่
ไก่นี้โคตรใจดำเลย
ยังไงครับ
ไม่ ไม่มาช่วยเพื่อนเลื่อยไม้สิบโล
ฮะสิบโลเลยครับ
สิบโลที่ทรมาน
ทางยาวไหมเฮีย
ไม่ยาวเท่าไหร่ แต่หมดแรง
เหนื่อยชิบหาย
ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักสักที
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
อะไรนะ Welcome Food
อาหารต้อนรับ
ใช่
นี่ทุเรียนล้วนๆเลยสี่คนจะกินกันยังไงครับเนี่ย
กินแทนข้าวค่ะ
ไหวไหมครับเฮียเล้ง หุยหุยสีน่ากิน เป็นไงครับ
อันนั้นอะไรนะ หลง
อันนี้หลง
หลงทาง
แล้ว
หลงหมู่บ้านอะไร
มาไกล
เป็นลักษณะพื้นเมืองลูกเล็กๆมีทั้งหลงและหลินอันนี้หมอนทอง
ใช่
นี่โฮมสเตย์มีไฟตั้งแต่บ่ายสองถึง ห้าทุ่ม มีไฟจำกัดนะครับ
การเดินทางด้วยเรือนะครับ ถ้าถึงท่าเรือแล้วเราก็ต้องใช้โดยสารรถอีแต๊กมาอีกหนึ่งต่อครับ จนมาถึงโฮมสเตย์ที่เราพัก
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า กี่กิโล
สี่กิโล
นั่งจนไส้กองรวมกันแล้ว
มันดีก็เดิน
ส่วนทุเรียนเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
แล้วก็ต้นไม้ที่นี่สูงมาก
สูงคือ
สูงทุกขนุนก็คือสูงประมาณห้าชั้นอะตึกอะ
ตึกห้าชั้นเลยเหรอ
เออจริงสูงจริงแล้ว
จริงเปล่า จริงเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู
ได้
นี่ทุเรียนสุกโลละหกสิบบาท
อันนี้ก่อนไหม
แบบว่าหล่น
ทุเรียนหมอนทองกัน
แล้วมันสุกแบบกำลังงอมหล่นเมื่อเช้ากลิ่นมันจะแรงฟุ้งๆอืม
แล้วอากาศที่นี่นะบอกเลยว่าเย็นสบายสุดๆ เหมาะแก่การกินทุเรียนมากๆ ทุเรียนที่สุกก็ไม่ได้ป้ายยานะ เวลากินเยอะก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนใน เราล้างท้องมากินทุเรียนเลยนะที่เนี่ย แวะบ้านใครบ้านนั้นส่งทุเรียนให้กิน โอ้โห เป็นเมืองแห่งทุเรียนจริงๆ
ไปไปไหนไม่ได้แล้วครับโดนเรียกให้นั่งกินทุเรียนแล้วครับ
อลังการมากค่ะ
อืม
โอ
โละลงไปนิดเดียว
้
อันนี้คือทุเรียนพื้นบ้าน
อันนี้ อันนี้นอกจากทุเรียนแล้วเราก็ยังมาเจอต้นขนุนนะครับ แต่ขนุนนี่บอกเลยว่าโคตรสูง ราวๆสักตึกสักสามสี่ชั้นนะครับ
ตื่นเช้ามาก็ไปขี่รถรอบหมู่บ้านครับบรรยากาศดีดีอยากอยู่ต่ออีกสัก สี่ห้า คืน
วันนี้เราอยู่ที่บ้านห้วยต้าจังหวัดอุตรดิตถ์สวนทุเรียนติดเกาะเคยรู้จักไหม วันนี้เรามีไกด์ชื่อน้องอุ๋งอิง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพาไปนำไกด์ตรงที่ห้วยต้นเพิ่งค่ะ ปูตานกแก้วค่ะ เอาไว้กันแมลงกันเพลี้ยอย่างนี้ค่ะ กวางค่ะ กวางจ่อช่วยผสมเกสรค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะที่อยู่ในสวน
นี่กินได้ยัง
ยังไม่ได้ค่ะ ร้อยยี่สิบวันถึงจะตัดได้ค่ะ
มี local guide น่ารักน่ารักแบบนี้เดินไม่เหน็ดไม่เหนื่อยครับเดินได้ทั้งวัน เดินกำลังเพลินๆหันมาอีกทีแอดมินสไลเดอร์เล่นกันซะอย่างนั้น จะว่าไปแล้วตั้งแต่ท่องเที่ยวมาก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ชีวิต slow life มากๆนะครับ ของกินก็มีครบครัน เครื่องอุปโภคบริโภคอินเทอร์เน็ต สี่จี ก็มีใช้นะครับ แล้วก็มาเอ๊ะอยู่อย่างหนึ่งในหมู่บ้านครับ เป็นสิ่งที่เคยเจอมาแล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้
ให้ทายว่านี่ต้นอะไร นี่นี่ต้นอะไร หนึ่งคนโอบ เดี๋ยวดูเฉลยท้ายคลิป
ต้องบอกว่าเป็นทริป สาม วัน สอง คืนที่คุ้มค่ามากๆกับทริปกินทุเรียนติดเกาะหรือทุเรียนเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ เท่าที่ได้พูดคุยและซักถามกันนะครับ เราคือนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกครับที่มาขอใช้บริการโฮมสเตย์ภายในหมู่บ้าน ส่วนที่เห็นกินทุเรียนกันแบบจุกๆกินกันวันละ สามสี่ มื้อนี่จะบอกเลยนะว่าหิ้วกลับบ้านด้วยอีกคนละ สามสี่ ลูก ทั้งหมดนี้จบไม่เกิน สอง ใบเทา ส่วนเมนูที่แอดมินกำลังชิมเนี่ยกำลังฮิตใน TikTok ช่วงนี้เลยนะ ถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย แล้วถ้าอยากได้สูตรเดี๋ยวแอดมินแจกให้ และนี่คือเฉลยของต้นไม้ยักษ์ที่อยู่กลางคลิป
ต้นอะไรเอ่ย
มันคือ ต้นมะละกอนั่นเอง มาถึงท้ายคลิปแล้วใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ความสนุกสนานไปให้เพื่อนๆได้รับชม บอกเลยว่าต้องรีบกดแล้วอย่าลืมติดตามไว้ด้วยเพจ Level Up Thailand ทริปนี้ต้องไปก่อนครับ บอกเลยว่าอิ่มมากๆกับทุเรียนเมืองลับแลอุตรดิตถ์ ทุเรียนติดเกาะ